นายเอกนัฏพร้อมพันธุ์ยืนยันการสั่งปิดโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติค่ะพร้อมแฉกลางที่ประชุมสภาว่าถูกตั้งค่าหัวสูงสุดถึงสามร้อยล้านบาทให้ถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีด้วยค่ะ การรับซื้ออ้อยเผาเกินร้อยละยี่สิบห้าและมีการปิดโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเป็นประเด็นที่นายธีรชัยแสนแก้วสสพรรคเพื่อไทยตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาด้วยมีข้อสังเกตว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ค่ะซึ่งนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มาตอบกระทู้ค่ะชี้แจงยืนยันว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติแน่นอนและย้ำว่าตั้งแต่รับตำแหน่งมาไม่ได้นั่งแต่ในห้องแอร์แต่ว่าได้ลงพื้นที่ตรวจจับจัดระบบใหม่ในภาคอุตสาหกรรมปัญหากากอุตสาหกรรมสินค้าด้อยคุณภาพที่นำเข้าประเทศและได้สั่งปิดสั่งจับดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดจนมีการวางค่าตัวค่าหัวสูงถึง สองร้อยถึงสามร้อย บาทเพื่อย้ายรัฐมนตรีค่ะโดยยืนยันค่ะว่าไม่กลัวเพราะว่ามีหน้าที่มีความรับผิดชอบและรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะโดยชี้แจงเรื่องการปิดโรงงานดังกล่าวนั้นเป็นการลดปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า และการดำเนินการไม่ได้มีเส้นแบ่งว่าเป็นพรรคการเมืองหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งแต่เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญพร้อมหยิบยกมติของคณะรัฐมนตรีให้ออกมาตรการลดงดรับซื้ออ้อยเผา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีตรวจสอบพบว่ามีการรับซื้ออ้อยสูงสุดประมาณ สี่แสน ตันพบเปอร์เซ็นต์ที่ซื้ออ้อยเผามากกว่าร้อยละสี่สิบค่ะถือว่าสูงสุดทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือกับโรงงานน้ำตาลให้งดซื้ออ้อยเผาที่เกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าด้วยค่ะ นอกจากนี้นายเอกนัฏก็ยังได้ชี้แจงนะคะว่าปัญหาการไม่รับซื้ออ้อยเผาที่จังหวัดอุดรธานีนั้นได้มีการแก้ปัญหาแล้วก็มีการเคลียร์อ้อยที่ค้างซื้อทั้งหมดรวมทั้งเตรียมเยียวยาค่ะกรณีอ้อยเน่านะคะที่จะมีการหารือกันต่อไปด้วยค่ะ